สวัสดีค่ะพบกับ SaleJoychanel อีกแล้วนะคะ หรือเพจ Facebook นะคะ SaleJoyMitsu ป้ายแดงโปรแรงสุดคุ้มค่ะ วันนี้จะพาไปดู Pajero Sport GT Plus สีขาวมุกนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,399,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูแนวทางการตกแต่งกันนะคะ ว่ารถคันนี้เขามีการตกแต่งอะไรกันบ้าง แล้วก็คันนี้แปลกตาใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าคันนี้ลูกค้าแต่งอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมฝากพี่ๆกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่ารถคันนี้เขาแต่งอะไรกันบ้างจ้าไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าด้านหน้านะคะ มีการตกแต่งอะไรกันบ้างคะเริ่มจากจุดแรกเลยนะคะโลโก้ Pajero Sport คันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นแบบโครเมียมเนาะปกติลูกค้าก็จะเห็นจอยติดเป็นของแท้เนาะสีเงิน อันนี้ลูกค้า request มาว่าต้องการเป็นแบบโครเมียมนะคะแต่ก็จัดให้เลยค่ะ และที่แปลกตานะคะคันนี้นะคะได้มีการ wrap ฝากระโปรงหน้าเป็นสีดำทั้งชิ้นเลยนะคะ ลูกค้าก็คือ wrap เพิ่มเติมนะ อันนี้จะทำเพิ่มเติมเสริมในโปรให้ด้วยนะคะ แถมให้เลย ถัดมานะคะ กระจังหน้านะคะ ได้มีการพ่นสีเพิ่มเติมให้ด้วยนะจ๊ะ และนี่เลยค่ะ ตัว MY23 นะคะ สังเกตง่ายๆเลยว่าโลโก้ตรงมิตซูบิชิเนี่ยจะนูนๆขึ้นมา สังเกตได้เลยว่าคันนี้เป็นคันล่าสุดหรือ MY23 แน่นอนเลยนะคะและถัดมาค่ะ ครอบไฟหน้านะคะ สีดำเงาแถมเพิ่มเติมให้ด้วย ครอบไฟตัดหมอกก็แถมเพิ่มเติมให้ด้วยนะจ๊ะ และนี่เลยค่ะ คิ้วโครเมียมตัว C หรือเรียกว่าคิ้วโครเมียมกันชนหน้าเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ จากบริษัทสุธรมอเตอร์เลยนะ และถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของชุดแต่ง Sport Rider M นะคะ คันนี้ก็ลูกค้าก็ได้มีการพ่นเป็นสีดำเงานะ เดิมๆเขาเป็นสีดำด้านนะชุดแต่ง Sport Rider M คันนี้ก็ได้มีการพ่นเป็นสีดำเงาให้ทั้งชิ้นเลย ตรงคลิปยางตัว C ตรงนี้ก็เดิมๆเป็นสีแดงเนาะอันนี้ก็ได้มีการพ่นเป็นสีดำให้ด้วยนะคะ ทั้งชิ้นเลย และชุดแต่งของเรานะคะ มีไฟ daylight ให้ด้วย และลูกค้าก็สามารถเลือกลายได้นะคะ ว่าจะแบบไหนจ้าก็ด้านหน้าก็ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันนะคะว่าแถมอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะคะ ว่าแถมอะไรบ้างนะ นี่เลยค่ะคิ้วซุ้มล้อสีดำนะคะ สีดำเงา ก็คือเป็นในส่วนของชุดแต่งสปอร์ต M เนาะแถมให้เพิ่มเติม ถัดมานะคะ นี่เลยค่ะ จุดเด่นของเรานะคะ ในโปรดาว 120,000 บาทนะคะ ก็คือตอนนี้แถมล้อแม็กให้ด้วย คันนี้ก็จะเป็นยางเลนโซ่นะคะแม็กมาเวลนะคะ แถมให้ด้วย ก็เอาง่ายๆว่าจอยก็จะมีลายให้ลูกค้าเลือกนะจ๊ะเท่ๆแบบนี้ให้เลยค่ะ ถัดมานะคะ ฟิล์มเซรามิกนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะ อันนี้ติดฟิล์มให้รับประกัน 7 ปีด้วยนะจ๊ะ คิ้วกันสาดประตูก็แถมให้ทั้ง 4 บานนะคะ เป็นของแท้นะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าลูกค้าแกะนะคะ เพราะว่าของแท้ของเรามันเป็นตัวคลิปเนาะ ลูกค้าสามารถแกะโดยไม่เป็นรอยได้เลยนะคะและถัดมาก็จะเป็นส่วนของนี่เลยค่ะทำสีเสาเอนะคะ ยาวไปถึงข้างหลังเลยทั้งแถบเลย พร้อมหลังคาดำราวหลังคาดำทำสีเพิ่มเติมให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วข้อกระจกมองข้างก็ทำสีเพิ่มเติมให้ด้วย มือเปิดประตูก็เช่นกันนะคะทำสีเพิ่มเติมให้เหมือนกันนะจ๊ะ และเบ้ากันรอยมือจับคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบสีดำเงาปีกนกนะคะ เพื่อตัดกับตัวรถเนาะ เอาง่ายๆว่าเบ้ากันรอยมือจับนะลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ ว่าจะแบบไหนลูกค้าก็ request มาได้เลยนะคะ และนี่เลยค่ะกาบข้างประตูนี้เป็นชุดแต่งตัวเดียวกับ Sport Rider M เนาะก็คือแถมให้ด้วยเพิ่มความดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ด้านข้างก็ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวดูด้านท้ายกันนะคะ ว่าแถมอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างจ้า ฝาถังน้ำมันนะคะแต่ก็ได้มีการแถมเพิ่มเติมให้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันนะคะ ว่าด้านท้ายของเรานะคะ แถมอะไรบ้างนี่เลยค่ะในส่วนของสปอยเลอร์หลังนะคะเสาอากาศ shark fin พ่นสีเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ จากบริษัทสุธรมอเตอร์นะจ๊ะและนี่ค่ะที่แถมเพิ่มเติมก็จะมีส่วนของครอบไฟท้ายสีดำเงา พร้อมกับนี่เลยค่ะ คิ้วโครเมียมฝาท้ายแบบมีไฟ กรณีที่ลูกค้าเหยียบเบรกนะคะที่ขึ้นไฟสีแดงนะคะ เวลาเข้าเกียร์ R จะขึ้นไฟสีขาวตรงโลโก้ Pajero Sport นี่นั่นเองนะคะ และกันรอยฝาท้ายนะคะ แถมให้ด้วยกันรอยฝาท้ายของเรานะคะ ก็จะมีแบบให้ลูกค้าเลือกด้วยนะคะ Pajero Sport ของเรานะคะ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของนี่ค่ะ ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะเปิดนะคะ hands free มาจากโรงงานให้เลยตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเนาะและฝาท้ายของเรานะคะ ก็แถมให้ด้วยพรม 6D ก็แถมให้ด้วยนะคะ ในโปรดาวน์ 120,000 บาทเนาะลูกค้าสามารถเลือกสีพรมได้เลย และนี่เลยก็จะเป็นส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังของ Sport M นะคะคันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นแบบพ่นสีดำเงาเนาะมีขีดแดงๆตรงนี้เหลือไว้ให้ด้วย แล้วก็ลูกค้าเลือกเป็นแบบท่อเหลี่ยมแบบคู่เนาะลูกค้าก็สามารถเลือกได้เหมือนเดิมค่ะ และในส่วนของด้านในของรถนะคะ ก็จะมีส่วนของนี่เลยค่ะ สายมี stick หรือ Android TV นั่นเองก็คือสามารถเชื่อมต่อกับจอเพดานของเรานะคะก็มาถึงรถก็แถมให้ด้วยชาร์จเพจกันรอยก็มีให้ด้วยนะจ๊ะเอาง่ายว่าข้างในนะคะ ก็ครบจัดเต็มมาจากโรงงานให้แล้วเนาะพวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วเนาะเป็นเกียร์ CVT 8 Speed Sport Mode นะคะ ก็อัตราเร่งดีค่ะรถของเรานะคะที่สำคัญเลยเป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะคะ ด้านในก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวดูช่วงท้ายคลิปนะคะว่ามีแคมเปญอะไรบ้างจ้า ก็เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆหลังจากที่จอยนะคะ ได้พาไปชมแนวทางการตกแต่งรถคันนี้นะคะคันนี้ลูกค้านะคะ ได้มีการแรปฝากระโปรงหน้าเพิ่มเติมนะคะ และจะบอกว่าตอนนี้แคมเปญแรงสุดๆเลย จอยทำโปรดาวน์ที่ 120,000 บาทนะคะ แถมฟรีล้อแม็กเท่ๆแบบนี้ไปให้เลยนะคะ พร้อมแต่งจัดเต็มตามนี้เลย แล้วก็ของเราทำสีรับประกันสีด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากจะดาวน์สูงกว่านี้ หรือจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ยต่ำก็มีให้เลือกเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ลูกค้าเลือกมาเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าต้องการใบเสนอราคา ก็คือเดี๋ยวจอยจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครด่วนโทรหาจอยได้ที่เบอร์ 092 นะคะ 446 4415 อย่าลืมทักเข้ามาเยอะๆนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกด subscribe กดไลค์แชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.